ช่วงคิดรอบรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ในรายการ World Wide Kids ค่ะ
Worldwide Kids ค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเราถึงใส่ชุดไทยแบบนี้นะคะก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ
เพราะว่า วันนี้ ใช่แล้วค่ะนับทอง
นะคะยี่หวา เพื่อนๆคะเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าภาษาไทยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะก็มีวันที่ระลึกถึงภาษาไทยเหมือนกันนะคะก็เพราะว่าวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะกำหนดให้วันนี้เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ
ใช่แล้วค่ะนับทอง โดยคณะกรรมการนะคะ เขาก็ได้รณรงค์ในการใช้ภาษาไทย ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เพื่อที่จะได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทยมากขึ้นค่ะนับทอง
ค่ะ
ค่ะ และรัฐบาลนะคะ เขาก็ได้ประกาศว่าให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ
ค่ะแล้วเหตุผลที่เลือกวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีให้เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติก็เพราะว่าตรงกับวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปเป็นประธานและทรงเข้าร่วมอภิปรายในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทยที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2005 นั่นเองค่ะ ทรงเปิดอภิปรายในหัวข้อปัญหาการใช้คำไทยนะคะและทรงสรุปการอภิปรายที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถและความสนพระราชหฤทัยรวมถึงความห่วงใยในภาษาไทยซึ่งเป็นที่ประทับใจกับผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนั้นเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนับทอง ค่ะสำหรับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนั้นนะคะ ก็มีใจความตอนหนึ่งว่า เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาลจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ ปัญหาเฉพาะในด้านรักษาภาษาก็มีหลายประการ อย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในทางออกเสียง คือให้ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน อีกอย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในวิธีใช้ หมายความว่าวิธีใช้คำมาประกอบประโยค นับเป็นปัญหาที่สำคัญ ปัญหาที่ 3 คือ ความร่ำรวยในคำของภาษาไทย ซึ่งพวกเรานึกว่าไม่ร่ำรวยพอ ซึ่งต้องมีการบัญญัติศัพท์ใหม่มาใช้ สำหรับคำใหม่ที่ตั้งขึ้น มีความจำเป็นในทางวิชาการไม่น้อย แต่บางคำที่ง่ายๆ ก็ควรจะใช้คำเก่าๆที่เรามีอยู่แล้ว และไม่ควรที่จะมาตั้งศัพท์ใหม่ให้ยุ่งยากค่ะ
ค่ะ พระองค์ยังทรงห่วงใยในภาษาไทยอีกทั้ง ยังได้ทรงมีพระบรมราโชวาทตอนหนึ่งว่า ในปัจจุบันนี้ปรากฏว่าได้มีการใช้คำออกจากฟุ่มเฟือย ทั้ง ขอโทษค่ะ และไม่ตรงกับความหมายอันแท้จริงอยู่เนืองๆทั้งออกเสียงก็ไม่ถูกต้องตามอักขระวิธี ถ้าปล่อยให้เป็นไปดังนี้ ภาษาของเราก็มีแต่จะทรุดโทรมชาติไทยเรามีภาษาของเราใช้เอง เป็นสิ่งอันประเสริฐอยู่แล้ว เป็นมรดกอันมีค่าตกทอดมาถึงเรา ทุกคนจึงมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาไว้ ฉะนั้นจึงขอให้บรรดานิสิตและบัณฑิต ตลอดจนครูบาอาจารย์ได้ช่วยกันรักษาและส่งเสริมภาษาไทย ซึ่งเป็นอุปกรณ์และหลักประกัน เพื่อความเจริญวัฒนาของประเทศชาติ นี่ละค่ะ คือพระบรมราโชวาทของพระองค์นั่นเองค่ะ
ค่ะรับทอง นอกจากพระองค์ยังมีพระปรีชาญาณและพระอัจฉริยภาพในการใช้ภาษาไทยแล้วนะ ทรงรอบรู้ปราดเปรื่องถึงรากศัพท์ของคำไทย คือภาษาบาลีและสันสกฤตค่ะ ในภาษาบาลีและสันสกฤตนะคะ จะมีเนื้อหาสาระที่มีคุณค่า เป็นคติในการเสียสละเพื่อส่วนรวม และเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนในการใช้ภาษาไทยค่ะนับทอง ภาษาไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ชาติไทยของคนเราเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่และสืบทอดต่อไปให้ลูกหลานได้ศึกษา ถ้าเกิดว่าเราไม่รักษาเอาไว้ สักวันหนึ่งอาจจะไม่มีภาษาไทย ได้ให้ลูกหลานใช้ก็เป็นไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ที่พวกเราสองคนพูดมาก็คือ ความเป็นมาของวันภาษาไทยแห่งชาติใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะยี่หวา
ค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นข่าววันภาษาไทย
ค่ะ
งั้นมาต่อด้วยข่าวของยี่หวากันบ้างดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงทราบ ยี่หวาคงทราบว่าคงไม่มีเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยนั่งกระเช้าลอยฟ้า
ค่ะ
ถ้ายังไม่เคยนั่งกระเช้าลอยฟ้าเนี่ยเดี๋ยวยี่หวาจะเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ก็ที่กลางกรุงแห่งแรกของอังกฤษนะคะ ได้มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้โดยสารมาสามารถมองทิวทัศน์ได้รอบทิศทางถึง
โอ้โห
360 องศา เป็นไงคะ ดูในรูป
น่านั่งมากเลยอ่ะ
อยากนั่งเหมือนกันค่ะนับทอง
ค่ะมันอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ที่อังกฤษค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ โดยกระเช้านี้นะคะจะพานักท่องเที่ยวและผู้โดยสารข้ามแม่น้ำเทม และกระเช้าลอยฟ้านี้นะคะ จะใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ
โอ้โห
ค่ะ ที่จะ สำหรับนำนักท่องเที่ยวจากกรีนิชทางตะวันตกเฉียงใต้ของลอนดอน ไปยังเมืองรอยัลด็อกทางตะวันออกของเมืองหลวงค่ะ และลักษณะของกระเช้านี้นะคะ จะเป็นแบบโปร่งใส
ค่ะ
สามารถชมทิวทัศน์ย่านคานารีวัฟคือว่าย่านคานารีวัฟเนี่ยเป็นย่านการเงินธุรกิจอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ และเป็นพื้นประวัติศาสตร์ทางทะเล ค่ะ
ค่ะ
และนายบอริสจอห์นสันนะคะ เขาก็ได้กล่าวในพิธีเปิดว่า มันคือจุดหมายปลายทางที่คุณต้องมาเห็น ลองขึ้นไปบนกระเช้าดูสิ มันสวยงามมาก และมันคุ้มค่าทุกเพนนีและเป็นงานวิศวกรรมที่น่าทึ่งมากๆเลยล่ะค่ะ
สุดยอดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ และเขาก็ได้ระบุไว้ว่าระบบกระเช้าไฟฟ้านี้นะคะ เป็นระบบที่แพงที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะเพื่อนๆใช่ค่ะ
มันแพงมากเลยเหรอคะ
จนอังกฤษเนี่ยลงทุนควักเงินไปกว่า 62.6 ล้านปอนด์หรือ 96 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยล่ะค่ะ
โอ้โห
โอ้โหอังกฤษนี่เขาลงทุนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะยี่หวา วันนี้นะคะ
ค่ะ
เราเนี่ยก็อยากจะมาสรุปใช่ไหมคะ สรุปเหรียญกีฬาโอลิมปิกที่พี่ๆนักกีฬาได้นำมาฝากประเทศไทย
ใช่ค่ะอยากจะมาสรุป
งั้นเรามาชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ปี 1976 นะคะ เหรียญทองแดงค่ะ ก็คุณพเยาภูนทรัตน์นะคะ ได้ทำไปนะคะ ประเภทมวยค่ะนั่นไงเห็นไหมคะ
โอ้โห
ค่ะ และปี 1984 นะคะ เหรียญเงินค่ะ คุณทวี อัมพรมหานะคะ ประเภทมวยค่ะ ปี 1988 เหรียญทองแดง คุณผจญมูลสันประเภทมวยค่ะ ปี 1992 เหรียญทองแดง คุณอาคมเฉงไล่ประเภทมวยค่ะ
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ยี่หว่าคะแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ประเภทมวยเนี่ยมีหลายคนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และปี 2000 ค่ะเหรียญทองนะคะ คุณวิจารณ์ พลลิตนะคะ ประเภทมวยค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวมาต่อด้วยเหรียญทองแดงกันเลยนะคะนัททอง
ค่ะ
ค่ะ ก็คือคุณพรชัยทองโบราณประเภทมวยค่ะ คุณเกษราพรสุตาประเภทยกน้ำหนักค่ะ
ค่ะ
ปี 2004 เหรียญทองนะคะ ก็คือคุณมนัสบุญจำนงประเภทมวยค่ะ คุณอุดมพรพลศักดิ์ประเภทยกน้ำหนักค่ะ และคุณปวีณาทองสุขประเภทยกน้ำหนักค่ะ
โอ
หลายคนเนี่ยค้งจะเคยคุ้นกับสโลแกนที่พูดว่าสู้เว้ยใช่ไหมคะ เคยได้ยินไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเคยค่ะ
นั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเขาเนี่ยสู้มากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นมาด้วยเหรียญเงินก็คือ คุณวรพจน์เพชรคุ้มประเภทมวยค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือเหรียญทองแดงค่ะ ก็คือคุณสุริยะปราสาทหินพิมายประเภทมวยค่ะ คุณเยาวภา บุรพลชัย หรือพี่วิวสาวสวยของเราที่เป็นประเภทเทควันโดค่ะ
โอ้
ค่ะ คุณอารีวิรัตถาวรประเภทยกน้ำหนักค่ะ คุณวันดีคำเอี่ยมประเภทยกน้ำหนักค่ะ
ค่ะ และ เรามาต่อที่ปี 2008 เหรียญทองนะคะ คุณประภาวดีเจริญรัตนธารกุลค่ะธารกุลนะคะ ประเภทยกน้ำหนักค่ะ คุณสมจิตจงจอหอ คนนี้นะคะต้องมีคนรู้จักอยู่แล้วค่ะนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกค่ะ ประเภทมวยค่ะ และเหรียญเงินค่ะ มาต่อที่เหรียญเงินนะคะ คุณบุตรีเผือดผ่องประเภทเทควันโดค่ะ และคุณมนัสบุญจำนงนะคะ ประเภทมวยค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยก็คือทำเนียบเหรียญรางวัลโอลิมปิกของไทยค่ะ และที่เราสองคนนำมาทบทวนให้เพื่อนๆฟังก็เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยก็มีฝีมือที่เก่งในด้านกีฬาเลยอยากจะให้น้องๆและเพื่อนๆเนี่ยได้มาเห็นความสามารถและความตั้งใจของพี่ๆนักกีฬาค่ะ
ค่ะ ค่ะช่วงหน้านะคะเป็นช่วงคิดชวนคุยค่ะ จะมีขนมไทยถูกต้องไหมคะเพราะว่าวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นวันภาษาไทยก็ต้องมีอะไรไทยๆอยู่แล้วถูกต้องไหมคะนี่ค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะถูกต้อง
ขนมไทยนะคะ
นี่คือขนมไทยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าแขกรับเชิญของเราคือใครแล้วก็ใครที่เป็นคนทำขนมไทยนี้ขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะ
ต้องพักสักครู่นะคะ
ห้ามพลาดค่ะ